สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ใครที่ดูใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูใน TikTok ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาจัดทีมไอคอนที่ดีที่สุดนะครับ หลังจากที่ มีแพ็กกาก้ามาให้เราได้ไล่ล่ากันนะครับ ก็ กาก้าร่างนี้ก็เป็นนักเตะที่มี stat สูงที่สุดอีกแล้วนะครับ ก็ในเมื่อ มีนักเตะ stat สูงๆมาแล้วก็จะมาจัดทีมกันใหม่นะครับ ก็ จะพยายามจัดให้ได้ stat สูงที่สุดนะครับ ก็มาดูกันว่า หน้าตาทีมจะเป็นยังไง แผนที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นของ มาร์ติเนสนะที่เพิ่งแพ้อิตาลีไปนะครับสำหรับ โค้ชคนนี้ ก็เสียใจด้วยกับแฟนเบลเยียมด้วยนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ อิตาลีเขามาดีจริงๆนะปีนี้ ก็มาเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวก็มาไล่ดูแต่ละตำแหน่งกันเลยนะครับ ก็ คนแรกเลยนะครับที่ได้เกริ่นไปก็กาก้าแน่นอน ก็ถ้าคลิปนี้มันนานคนที่ดูใน TikTok ก็ ไปติดตามต่อกันใน YouTube ได้นะครับ ก็จะพยายามรีบจัดให้ได้ 11 ตัวจริงก่อนนะครับ มาครับ มาต่อจำได้ว่ามีโรนัลดินโญ่ขอไล่ AC มิลานก่อนนะครับ นี่แค่กลางลุก 2 ตัวก็101แล้วนะครับ กองหน้ายังไงก็ต้องแรดฟอร์ดนะครับ เมสซี่สำรอง ฟานบัสเทน101นี่ดูดิ3ตัวก็4ตัว100แล้วนะไอ้5ตัว100ด้วย แค่นี้ก็เอาเรื่องแล้วนะ ใครอีกดี ถ้าตามตำแหน่งก็ต้องวิเอล่ามาก่อนแล้วกันขอไล่ไปเรื่อยๆ เราลืมคนนี้ไปไม่ได้เหมือนกันนะแฟรงค์ไลกาด คลิปนี้ก็อาจจะนานจริงๆนะครับ อาจจะไม่ทัน3นาทีใน TikTok จริงๆ ก็ขออภัยคนดูใน TikTok ด้วยนะครับ ฝากติดตามต่อในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็ใครที่ ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามกันไปได้เลยนะครับ ลิงก์ช่องอยู่ในไบโอผมนะครับ ก็เข้าไปกดติดตามกันได้ คนต่อไปใครดี เจอราดละกัน เจอราดโยกมาเป็น CMF นะครับ ถ้าพี่เบกเป็น หรือว่าไลออนกิ๊กมาเล่น ไลออนกิ๊กยังไม่ สุดนะ ผมว่าเป็นเจอราดนี่แหละ หลังก็แน่นอน ก็ลังเลอยู่นะว่าจะแลกปูโยดีไหม ปูโยหรือคาซิยาสดีนี่ผมคิดหนักมากเลย แต่ส่วนตัวไม่ได้สะสมมาดริดก็กะจะแลกปูโยมานะครับ แคมเบลผมอยู่ไหนวะ เป็น Build Up 1 Destroyer 2 หรือว่า Build Up 2 Destroyer 1 ดีเพื่อนๆลองแนะนำกันมาได้นะครับ ผมเน้น Destroyer 2 ก็ได้ แต่อีกคนนึงเป็น Maldini แล้วกัน เป็น Offensive แล้วกัน ถือว่า ยังพอก้ำๆกึ่งๆนะครับ ก็ได้บูสต์ค่าพลังด้วย แล้วก็ เอามาช่วยแนวรับเรานะครับ ประตูก็โอลิเวอร์คานก่อนนะช่วงนี้ ใช้ไปก่อน ก็ 11 ตัวจริงหน้าตาประมาณนี้ครับผม ก็สำรอง 2 คนก็มีวัดเว ลิ้นพัน ฟันบัสเทนกับเมสซี่นะ ก็ถ้าไม่สน ค่าพลังไม่สนตำแหน่งก็ จับยัดลงได้เลยนะ นั่นลุมมาเลย จะมาดูกันก่อนว่าจะถึง 5,000 ไหมนะครับสำหรับค่าพลังทีมโดยรวมของเรา แต่ดูมีทรงว่าจะถึงนะ อันนี้ผมขอจัดแค่ให้ดูว่าจะถึง 5,000 ก่อนไหมนะครับ โอ้ 5,000 แล้วนะครับ แค่ไอคอนอย่างเดียว สวยงาม ขอดูค่าพลังคูโบะมา 5,058 นะ แค่ไอคอนอย่างเดียว แต่คงไม่ใช้คูโบะหรอกนะครับ ขอเปลี่ยนเป็น ตอเลสละกัน ดูทรงได้ใช้งานมากกว่า แล้วก็ ผมขอใช้ จัดชุดนี้เป็นชุดหลักของผมเลยละกันนะครับ ถือว่า น่าจะได้ใช้กันอีกยาวๆ มาเทอุสเพื่อแทน กองหน้าเรามันเยอะ โรมาริโอแล้วกันนะครับ มีใครอีกไหมที่ ไลออนกิก หรือเน็ตเวทเนี่ย เน็ตเวทมาเล่น อันนี้ผมแค่ลองขอลองก่อนนะครับ ถ้ามาแทน LMF RMF เนี่ย หรือว่าจะเป็น CMF เหมือนเดิมอยู่แล้ว CMF แล้วกันนะครับ จะได้แน่น เพราะยังไงมันก็ box to box อยู่แล้วนะครับ โอ้ย กดผิด ก็ เปลี่ยนจากอาชาวินที่ได้ซ้ำๆนี่มา เป็นปูโยเป็นคาซิยาสได้ไหมเนี่ยเอามาแบบ เปลี่ยนมาเป็นตัวอื่นๆนี่ถ้าทำได้นี่จะสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็นี้ทีมโดยรวมของผมนะครับก็ ขอเป็นอันแด ดีกว่า จะได้สมดุลกันนะครับ 5,012 นะครับสำหรับทีมโดยรวมของเรา ก็ ใช้ได้เลยนะ สำหรับ ทีมนี้ก็น่าจะต่อกรกับหลายๆทีม ในออนไลน์ได้นะครับก็ที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือการเล่นนะครับว่าจะ เล่นยังไงให้ชนะนะครับก็หน้าตาทีมของผมก็ประมาณนี้ครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด หัวใจกดติดตามคนที่ดูใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปละครับสวัสดีครับ